ส่งงานครับ Civic FD นะฮะ ล้อ 17 นะครับ ท่อเดิม แบบโคตรวิ่ง คันนี้ FD 06 นะครับ ตัวไฟกลมนะ จูนน้ำมัน E20 ด้วยนะครับ ก็ ไฟกลมเติมได้เลยนะครับ ให้ดีหน่อยก็จูนมันซะ นะครับ เพียงแค่ปี ที่เขาวางขายรถนะครับ บ้านเรายังไม่มี E20 แค่นั้นเองนะฮะ เติมได้เลยนะครับให้ดีก็ล้างหัวฉีดเปลี่ยนไส้กรองแล้วก็จูนซะจบเลยนะฮะไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดยอดฮิตนะครับ โอเคก็ คันนี้จัด remap นะฮะ จูนกล่องหลักใช้งานน้ำมัน E20 นะครับ โอเคจูนเสร็จแล้วนะครับเก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ จูนโดยใช้ตัวนี้นะครับ AFY Band ตัวจับส่วนผสมน้ำมันกับอากาศนะครับสายเบนซินเวลาจูนรถต้องมีนะฮะถ้าไม่มีก็มโนจูนล้วนๆเลยนะครับ จูนสดจูนถนนจริงผมเป็นคนขับเป็นคนจูนนะฮะไม่ได้จูน5นาที10นาทีเสร็จไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกัน ไมล์ 200,000 ต้นๆด้วย <coughs> แต่น้องเจ้าของเขาตั้งวาล์วล้างลิ้นมาแล้วนะ ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ โอเคมาดูกันไมล์ 200,000 FD ปี 06 น้ำมัน E20 ล้อ 17 ท่อเดิมด้วย นะฮะ แป๊บหนึ่งครับ พี่คัมรี่ยังไงครับ ดีนะเมื่อกี้ไม่ออกไป ไม่งั้นมีโป้งป้างโป้งป้างกันแน่เลย <laughs> โอเคสักครู่นะฮะ ก็ FD 06 นะครับ Jazz GE City GM2 ใช้ Honda Freed ด้วยนะ ใช้ E20 ไม่ต้องเปลี่ยนหัวฉีดนะครับ ไม่ต้องใช้หัวฉีดยอดฮิตนะฮะ หัวฉีดเดิมล้างเปลี่ยนไส้กรองนะครับ แล้วก็ เติมใช้งานได้เลยหรือจะให้ดีหน่อยก็จูนเลยนะครับ ไป อุ้ยมีล้อฟรีอ่ะ เอาสิ พอได้ไหมวัยรุ่น เกือบ125โอเค ก็ลองดูครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Civic FD นะฮะ ลองดูว่า มีอะไรแตกต่างจากรถท่านบ้างนะครับคันนี้ล้อ 17 หัวฉีดเดิมปี 06 ด้วยน้ำมัน E20 นะฮะ ลองดูครับ แล้ว พี่จูนคันละ 3,500 บาทนะครับหลังจากนั้นก็จูนเก็บจูนเพิ่มฟรีนะครับ ยกเว้นแต่สลับเกียร์นะฮะออโต้ไป FT FT ไปออโต้นะครับ แล้วก็ที่จูนหน้าอู่อยู่เสรีไทย 73 นะครับ อยู่หน้าปากซอย อีกที่คือลำลูกกาคลอง7นะครับ ที่คลอง7ให้บริการแต่งานจูนนะครับ มีบริการจูนนอกสถานที่ใกล้ไกลไปหมดต่างจังหวัดผมก็ไปนะฮะ มีค่าเดินทางนะครับ แล้วก็ติดตามเราได้ทั้ง 3 ช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube หรือ Google Map นะครับ แค่พิมพ์พีจูน remap Honda นะครับ ก็เจอทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ โอเค ก็ส่งงานฮะ FD 1.8 ออโต้ล้อ 17 ท่อเดิม หัวฉีดเดิม น้ำมัน E20 ครับ ขอบคุณครับ ปี 06 เลยนะ ไฟกลมด้วย ขอบคุณครับ